วันนี้เราจะมาแชร์วิธีการทำพิซซ่าหน้ารวมมิตร ก่อนอื่นใส่ซอสพิซซ่าลงไป ใส่ให้ทั่วๆแผ่นเลยนะ แล้วก็เหลือขอบไว้ประมาณแค่ หนึ่งถึงสอง เซน ไม่งั้นน่ะเวลาอบออกมามันก็จะไม่สวยแล้วมันก็จะดูแบบว่าเป็นขอบๆจนเกินไป มันก็ดูไม่น่าทาน เราก็จะเหลือไว้ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนนะตัวนี้จะตามด้วยซอสมายองเนส ก็ ทาให้ทั่วแผ่น บีบให้ทั่วแผ่น ตามด้วยซอส Thousand Island ตัวนี้จะเพิ่มความกลมกล่อมให้พิซซ่าของเรา เสร็จแล้วคราวนี้ก็ถึงเวลาตกแต่งหน้า ก็เราจะ เลือกวัตถุดิบที่อยู่ในร้าน ถ้าสมมุติร้านใครมีตัวเลือกอื่นๆก็เอามาลองตกแต่งดูได้ แต่อันนี้เราก็จะมีแค่แฮม ไส้กรอก ปูอัด กุ้ง ปลาหมึก สับปะรด เราก็จะ ใช้ทุกอย่างให้ครบ หรือบางทีก็จะ ให้ลูกค้าสามารถที่จะออกแบบเองได้ว่าในหนึ่งหน้ารวมมิตรเนี่ยลูกค้าอยากจะทานอะไรบ้าง ก็สามารถให้ลูกค้าเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาได้ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกของร้านค้า หรือว่าทำเองกินเองที่บ้านเนี่ยก็อยากใส่อะไรก็ใส่ ออกเราก็ออกแบบเองได้ เสร็จแล้วตามด้วยสับปะรด สับปะรดเนี่ยก็แล้วแต่เหมือนกัน แล้วแต่แล้วแต่ชอบ บางท่านอาจจะไม่ชอบ อย่างเช่นเด็กๆเนี่ยเวลามาสั่งเนี่ย จะไม่ชอบสับปะรด อันนี้พอดีเราทำให้ผู้ใหญ่ทานแล้วก็ ใส่สับปะรดได้ แต่งหน้าเสร็จแล้วคราวนี้เราก็จะตามด้วย cheese ซึ่ง cheese เนี่ยเราจะซื้อมาเป็นก้อน แล้วก็มา หั่นแล้วก็ขูดเอง มันก็จะได้แบบว่าไม่ใหญ่จนเกินไป อันนี้เราจะเริ่มจาก โรย cheese ที่ขอบก่อน ตรงนี้ก็ขอบนี่สำคัญ เราจะคือเวลาอบออกมาแล้วขอบจะต้องสวย เพราะฉะนั้นเราจะเน้นขอบก่อน เราบางทีที่ไปทานที่ร้านแล้ว ถ้าสมมุติว่าขอบขอบอ่ะ มันแบบมีแต่แป้งจริงๆ เราก็จะไม่กินขอบใช่ไหม อันเนี้ยเราก็จะเน้นขอบนิดนึงเพื่อให้ คน ที่ทานหรือลูกค้าเนี่ย คือมันกินพิซซ่าหนึ่งชิ้นก็อยากกินให้ให้หมด นี่ เสร็จแล้วก็โรยด้วย cheese ให้ทั่วแผ่น ส่วนร้านค้าเนี่ยในส่วนของ cheese เนี่ยอาจจะมีการชั่ง เพราะว่าถ้าใส่ cheese มากเกินไปอาจจะทำให้ขาดทุนได้ แต่ถ้าสมมุติอย่างเราทำทานเอง เราจะใส่ cheese แค่ไหนก็ได้ เอาที่สะดวกเลย ชอบ cheese เยอะใส่ cheese เยอะๆชอบแบบเยิ้มๆก็ใส่เพิ่มเข้าไปอีก อ่าใส่ cheese เสร็จคราวนี้ก็มาอบ ใช้ไฟแรงสุดแล้วก็ปรับไปที่ประมาณเจ็ดนาที อ่า เจ็ดนาทีผ่านไป หน้าตาพิซซ่าของเราก็จะประมาณนี้ นี่ หน้าตาดี การตัดก็คือเมื่อกี้เราใส่หน้าเนี่ยก็คือจะมีหกชิ้น อันนี้จะเป็นแป้งไซส์ขนาดกลาง เจ็ดนิ้ว อ่า แล้วก็จะมีอยู่หกชิ้น เพราะฉะนั้นการตัดแต่ละชิ้นเนี่ยต้องให้ มีวัตถุดิบในนั้น อย่างเช่นในหนึ่งชิ้นต้องมีกุ้งมีปลาหมึก ไม่ใช่ว่าตัดออกมาแล้วแบบ ในชิ้นนั้นว่างเปล่า ไม่มีกุ้งไม่มีปลาหมึกอะไรประมาณนั้นเนี่ย เสร็จละ ตัดครบหกชิ้นก็ใส่ลงกล่อง แพ็คส่งให้ลูกค้าได้เลย นี่หน้าตาดี โอเค จบคลิป เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะทำหน้าอะไรต่อไป